ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำไมไม่กล้าที่จะทำและถ้าไม่ทิ้งสิ่งที่ผิดโดยเร็วก็จะสะสมสิ่งที่ผิดนั้นติดตามไปอีกมากเพราะฉะนั้นคนที่มีความเข้าใจถูกต้องก็จะทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่หวั่นไหวครับนะคะแล้วก็พระธรรมมีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่กล่าวพระธรรมเพื่อให้คนอื่นได้เข้าใจหรือเพราะเหตุว่า ถ้าเราเป็นคนที่หวังดีนะคะพร้อมที่จะเกือ้อกูลคนอื่นก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความเข้าใจาที่ถูกต้องในพระธรรมพระนไม่ใช่ว่าเราพูดคําว่าเมตตาเฉยๆแล้วก็พยายามท่องเมตตานะคะแต่เมตตาคือความหวังดีพร้อมที่จะเกือ้อกูลและทําสิ่งที่เป็นประโยชน์พระ้นประโยชน์อืน่นไม่เท่ากับการที่จะให้คนอ,อื่นเนี่ย ได้เข้าใจพระธรรมวินัยเพราะฉะนนการมีเมตตาจริงๆนะคะก็คือให้คนอื่นได้รู้ความจริงตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้ว